วันนี้เราจะมาดูการลากเรือที่เขาทำมาประมาณ 2 ปี คนใช้คนประมาณ 60-80 คนครับทุกคน เขาเรียกว่าเรือกอและเป็นเรือโบราณของ 3 จังหวัดหรือว่ามาลายูแถบเนี่ยทุกคน
คือเบ็ดเสร็จเลยนะฮะพร้อมอุปกรณ์อวนเนี่ยล้านฮะ
Balik kita orang tua ni, saya apa nama ni, pandai kapal-kapal kita tu acu boleh tak sewilisuh nak ada semua.
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูครับทุกคนว่าเรือที่มีมูลค่าหลักล้านเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับทุกคนไป ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมจะบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรือที่ใหญ่มากนะเท่าที่ผมถามมาเขาใช้คนประมาณ 60-80 คนแล้วก็นี่เขาใช้กาบไม้ทุกคน นี่กาบมะพร้าว <laughs> นี่คือกาบมะพร้าวที่เขาเลี้ยงทุกคนดูแล้วตอนนี้เขากำลังขนแล้วก็นี่ดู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 นี่ดูนี่ดูนี่ดูนู่นดูนู่นดูเห็นป่ะ แล้วทะเลอยู่ไหนหมอ เอาลงแม่น้ำอ๋อนี่คือโอ้เขาจะลากแล้วทุกคน
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
อ๋อยัง นี่คือเรือกอและที่เป็นหางตัดทุกคนนี่หัวนี่คือหัวกอและถ้าเป็นกอและอีกแบบนึงก็จะเป็นหัวแล้วก็ข้างท้ายก็จะเป็นหัวเหมือนกันเขาบอกว่าช่างที่ทำลายอ่ะเหลืออยู่คนเดียวแล้วในหมู่บ้านในที่เนี้ยไม่มีใครสืบทอด นี่คือเขาใช้งานจริงๆนะคือเขาบอกว่าเรือที่เขาทำให้มันใหญ่ไซส์ใหญ่เดี๋ยวนี้เพราะว่าคนเขาเริ่มหาปลาในที่แบบลึกๆเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในต่างๆทุกคนมาดู แบประตูลายนี่tu be wadi.
Buat sendiri lah.
Jadi lai hok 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 pasal ni.
Dalam Melayu lah, dalam Melayu.
Lai Melayu. Berapa tahun be belajar buat ni?
Dua sama dengan 40 tahun dah lama dah.
40 tahun.
Lama dah.
แบเขาทำวาดมา 40 ปีฮะทุกคนแต่มันทุกอย่างมันเป๊ะหมดเลยนะดูดินี่แบไม่มีร่างตัดร่างครับผม
Tak ada apa sekarang dah.
ดูดิทุกคนสวยมากดูดิดูประเมินมูลค่าไม่ได้แบบประตูลอนนี้ได้โดนอะไรวะหรอ
Ya Tak ada dah, tinggal dua orang lah ni. Kapal ni kedua lah. Ya masa dulu tu ramai, ada hak mati, ada hak beradu, ada juga lah ni tu.
แล้วทำไมไม่มีคนสืบทอดอ่ะ
Ya, kai budak tak sih. Jadi mana kata balik kita tu kalau kai budak nak tu kita nak ajar lah. Tapi kai budak takkan dah kerja pasal ni lah ni. Balik kita orang tua ni, saya apa nama ni, pandai kapal-kapal kita tu acu boleh tak sewilisuh nak ada semua.
นี่คือบนเรือนะครับทุกคนดูดิ
Gapo?
สวยมากทุกคนอันนี้คือแบบหางตัดที่เขาบอกเรือกอและหางตัดแล้วก็หัวก็จะมีแค่นี้ทุกคนดูข้างในยังมีลายอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าผมไม่เคยเห็นศิลปะที่เขาใช้เวลาเป็นเดือนๆอย่างนี้แล้วก็ช่างเหลือแค่คนเดียวเดี๋ยวเราจะลองลากแล้วก็ผมอยู่ข้างบนดีกว่ามันจะได้หนักขึ้น <laughs> พูดเล่น นี่ทุกคนเราอยู่กับเจ้าของเรือนะครับทุกคนแบทำไมแบถึงทำเรือกอและอย่างเงี้ยฮะ
คือโดยแรกเริ่มเนี่ยผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะตัดสินใจที่จะกลับมาทำงานที่บ้านแล้วมีแรงบันดาลใจเป็นพ่อค้าขายปลาพอเริ่มขายปลาเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สะสมเงินจนกระทั่งได้ทำเรือเพราะว่าเรือกอและเนี่ยเป็นเรือที่ออกตั้งแต่ตี 2แล้วก็เข้าฝั่งมาประมาณก่อนเที่ยงคือไม่มีการดองน้ำแข็งไม่มีอะไรเลยคือเป็นปลาสดๆ
เรือแบบนี้อาหารจะสดกว่า
อ๋อคือถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ว่าเป็นเรือกอและอาหารจะสด
ใช่ครับสดมากสั่งทำเป็นปีเลย
อันนี้ ผมถามได้ไหมว่า กี่บาทได้บางทำเนี่ย
ลำนี้ราคาที่ 415,000 แต่ว่าปริมาณระยะเวลาในการสั่งเป็นปี สั่งไม้อย่างเดียวปีหนึ่งต้องตากแดดตากแห้งเนี่ยเพราะว่าอะไรไม่ให้น้ำรั่วต้องแห้งมากเพราะว่าไม้ตะเคียนเนี่ยยิ่งถ้าโดนน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะซึมพอซึมปุ๊บรูที่มันอยู่น้อยๆเนี่ยมันอ้าพออ้าปุ๊บน้ำเข้า
อื
ก็ต้องตากให้แห้งจริงๆแล้วก็
ม
อันนี้คือตากอย่างเดียวเป็นปี
มาเคาะ เป็นปีครับ
ทำอีกเป็นปี
ทำเป็นปีก็คือ2 ปีกว่าจะได้ลำหนึ่งคือมันไม่ใช่ง่ายๆใช่ครับประมาณ
จริงๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเรือกอและคืออะไรไปอธิบายได้ไหมว่าเรือกอและคืออะไร
คือความหมายกอและจริงๆตามที่ผมรู้มาจากแผนโบราณเนี่ยมันจะโครงเคลง
กอและกอและ
เรือ กอและคือโซนตั้งแต่สายบุรีลงมาเนี่ยยันไปถึงปัตตานีเนี่ยจะเล่นท้ายตักแต่ถ้านาราธิวาสส่งไงโกลกตากใบเนี่ยจะเล่นวัฒนธรรมกอและ
ใช่ใช่ใช่
แต่เวลากอและมันจะไปเอียงแต่อันนี้มันจะไปสื่อตรงเลย
อ๋อ
ถ้ารวมเครื่องนั้นเท่าไหร่
คือเบ็ดเสร็จเลยนะฮะพร้อมอุปกรณ์อวนเนี่ยล้านฮะ
โห
เนี่ยฮะ
ครับผม
พร้อมเครื่อง
ใช่ครับ
โอ้
บังทำไมบังไม่พายอ่ะ
อวนอย่างเดียว
อืม
โอ้โหกว่าจะพายวิ่งตั้ง30 ไมล์ทะเล
หยอกหยอกหยอกบังขึ้นเลยนะ <laughs> บังขึ้น นี่คือการลากเรือครั้งแรกในชีวิตผมผมไม่เคยเห็นเลยอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันจะเป็นยังไงทุกคนไป
แข่งกันไหมล่ะแข่งกันไหมล่ะใครได้ก็เสร็จก่อน
อ่ะ มาเลยครับ
แข่งกัน
ดูดิทุกคน ดูดิ สบายอ่ะดู เรือทำตามดู ดู ดูดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หมอทำไมไม่ช่วยเขา โอ้ทุกคน แม่เหนื่อยไหมแม่ ไม่เหนื่อยเลยจับเฉยๆ โอ้ทุกคน จ้า เป็นไรอ่ะเป็นไร
มาคุมงาน
มาคุมงานโอ้ดูทุกคน ดูทุกคนแม่น้ำทุกคน เดี๋ยวถ้าถึงตรงนี้น่าจะง่ายนะ
อืม
ตอนนี้กำลังจะลงน้ำแล้วนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าอีกไม่กี่เมตรทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นเรือด้วย
ลากอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
เมื่อกี้ตอนที่ดาไม่อยู่นะ คือแบบดินลากนะแต่นู้นนะดินลากปุ๊บตรงนี้ปุ๊บผลัก ช็อตสุดท้ายเมื่อกี้ดินผลัก
ลากมาปุ๊บนิดนึงแล้วก็ไม่ทำเลยก็มาผังนี่
ไม่ตลอดทางเลย เป็นอะไรที่แบบว่าสำหรับคนที่มีกำลังมีกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเขากำลังปิดเครื่องทุกคนดู ปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งทุกคนดูโคตรสวย พออยู่บนน้ำอีกอารมณ์นึงนะสวยนะ เนาะ เนาะเออใช่ทุกคนครับเดี๋ยวผมเขาให้ผมขึ้นเรือด้วยทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นเรียนสตาร์ทไป โอเค นี่คือเราจะไปไหนครับ
แต่เราจะหมุนในคลองเนี่ย
โอเคโอเค
test
โอ้ดี โอ้ ทุกคน โอ้ว้าว คงเคงจริงเหรอหมอ
ปกติเรือทั่วไปเนี่ยมันข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัววีเพื่อตัดคลื่นและส่วนข้างหลังมันจะแบนมันจะมีส่วนที่แบนอ่ะทำให้มันไม่ค่อยโคลงเท่าไหร่
ข้างล่างนะ
ใช่ใช่มันจะไม่ค่อยโคลงเท่าไหร่แต่เรือกอและเนี่ยมันไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
มันจะวีตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายเลยมันก็เลยกอและกอและกอและโคลงเคลงโคลงเคลง
ถ้าใครแบบเส้นอ่อนๆนี่คืออ้วกเลย
อ้วกแน่นอน
ทุกคนผมไม่ไหวผมจะเมา เจ้าของยังเมาเลยทุกคน
ไปแป๊บเดียวเมื่อกี้
คลิปนี้นะครับผมจะบอกว่ามันก็เป็นแบบวัฒนธรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมันคือศิลปะที่เหลือไม่กี่ท่านแล้วที่สามารถทำได้ในหมู่บ้านนี่คือเหลือแค่2คนก็ผมจะบอกว่าฝากติดตามด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะน่าสนใจสำหรับทุกคนหรือเปล่าแต่ผมจะบอกว่านี่คือสิ่งที่อยากจะสมมุติว่าคนรุ่นใหม่เห็นแล้วก็อยากจะทำอาจจะ inspire เขาได้มันก็สามารถต่อยอดให้ศิลปะอย่างนี้ยังคงอยู่อีกยาวนานนึกออกไหมครับผมอยากให้มันหายไปสำหรับวันนี้โชคดีครับ